สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทั่วไทยนะคะ วันนี้ทีมงานเครื่องหว่านข้าวซิ่งส.สุพัตร์นะคะ ได้นัดลูกค้าไว้มาติดตั้ง เครื่องหว่านซิ่งหน้ารถไถได้ทุกรุ่นที่อู่นะคะ วันนี้ทีมงานไม่ได้ออกพื้นที่นะคะเพราะนัดลูกค้าไว้ค่ะเนี่ยค่ะ เครื่องหว่านข้าวส.สุพัตร์การช่างนะคะ ติดหน้ารถไถได้ทุกรุ่นค่ะ เป็นนวัตกรรมของเกษตรกรที่มาแรงมากนะคะตอนนี้ค่ะ เครื่องหว่านข้าวหว่านปุ๋ยหว่านถั่วเขียวหว่านปอเทืองนะคะ ติดหน้ารถไถนะคะ เป็นจอระบบดิจิตอลปรับความถี่ในการหว่านหนาหรือบางได้ตามที่เราต้องการ มีตัวเลขแสดงหน้าจอเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะเนี่ยค่ะ ตัวถังจะเป็นตัวถังสแตนเลสนะคะทนแข็งแรงทนทานใช้มอเตอร์2ตัวค่ะ โดยมอเตอร์ตัวที่1เป็นตัวปรับจานหมุน ให้เม็ดข้าวกระจายหรือเหวี่ยงใกล้ หรือไกลๆได้ค่ะ มอเตอร์ตัวที่2เป็นตัวปรับให้ข้าว ลงให้หนาหรือบางได้นะคะ จะปรับระดับได้ทั้งสองนะคะ นะคะใช้ง่ายสะดวกต่อการใช้งานเนี่ยค่ะตัวถังสแตนเลสใส่ข้าวได้ประมาณ75กิโลหรือ2ถุงปุ๋ยเนี่ยค่ะรัศมีในการหว่านของเครื่องนะคะ กระจายอยู่ที่2ถึง4เมตร หรือได้กว้างกว่านั้นค่ะ ขึ้นอยู่ที่เราปรับหน้าจอนะคะเนี่ยค่ะ รถไถ ถ้าเราหว่านข้าวนะคะ รถไถจะวิ่งไปข้างหน้า จะเห็นเม็ดข้าวกระจาย ได้อย่างชัดเจนค่ะ ใช้ไฟกับแบตเตอรี่ในตัวรถนะคะ ตอบโจทย์เกษตรกรค่ะ ช่วยชาวนาประหยัดต้นทุนได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ประหยัดข้าวปลูกด้วยค่ะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไป รีวิวกล่องดิจิตอลนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นจอดิจิตอลนะคะเนี่ยค่ะ เราจะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของกล่องดิจิตอลนะคะเนี่ยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเปิดสวิตช์กุญแจนะคะ จะมี2ระบบค่ะ ฝั่งนี้เป็นจานหมุน เหวี่ยงเม็ดข้าวให้ได้ใกล้หรือไกลๆได้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวปล่อยข้าวให้ข้าวหนาหรือบางได้นะคะนะคะเราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะคะ เราก็หมุนตัวเลขนะคะ มี1ถึง100นะคะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เราก็หมุนตัวเหวี่ยงเม็ดข้าวนะคะ ให้อยู่ที่35ถึง40ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอเราหมุน จานเหวี่ยงเม็ดข้าวแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาปล่อยข้าวลงนะคะเนี่ยค่ะ มี1ถึง100เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะหมุนไปที่ ประมาณ 40 ถึง 50 นะคะเนี่ยค่ะถ้ามาตรฐานข้าวนะคะจะหนาไม่หนาเกินไปแล้วไม่บางเกินไปจะอยู่ที่50นะคะเนี่ยค่ะตัวปล่อยข้าวนะคะแม่คะหมุนไปที่50นะคะข้าวก็จะไม่หนาเกินไปหรือบางเกินไปนะคะพอเราไถวิ่งไปสุดหน้านะคะเราก็ stop ปุ่มเขียวนะคะ ข้าวก็จะหยุดนะคะไม่ข้าวก็จะหยุด ไหลนะคะแล้วเราก็กลับรถมาแล้วก็มากดสปิกสีเขียวค่ะข้าวก็จะอยู่ที่50เหมือนเดิมนะคะความหนา เต็มความหนาก็จะอยู่ ที่50เหมือนเดิมค่ะเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะใช้ง่ายสะดวกต่อการใช้งานนะคะกล่องดิจิตอลนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้จ้า การติดตั้งนะคะ รุ่นนี้เป็นคูโบต้า4018นะคะการติดตั้งก็จะประมาณนี้นะคะติดตั้งตรงที่ตัวยันกระบอกนะคะเนี่ยค่ะน็อต2ตัว เนี่ยค่ะ เราไม่ได้ติดตั้งที่ใบมีดนะคะเนี่ยค่ะใบมีดก็ดันดินได้อะไรได้ตามปกตินะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะตรงนี้เป็นที่ดูข้าวนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะอีกคันหนึ่งนะคะเป็น L3608 นะคะการติดตั้งก็ เนี่ยค่ะการติดตั้งก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะเครื่องหวานซิ่งส.สุพัตร์การช่างนะคะร้านตั้งอยู่ที่สี่แยกทางพาดอำเภอชุมพลบุรีนะคะ เนี่ยค่ะฝาก พี่น้องเกษตรกรกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องเครื่องหวานซิ่งส.สุพัตร์การช่างด้วยนะคะหรือโทรสอบถามได้ที่ 0872171482 0621456054 นะคะเนี่ยค่ะแม่ค้าใจดีนะคะโทรสอบถามก่อนค่ะ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ